กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนคลับทุกหมองทุกวัน เอฟ ซี ทุกคนครับผมผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผมสำบายดี เอฟ ซี สปปลาวครับผม 안녕하세요 ที่นี่เกาหลีครับผม วันนี้ก็ออกมาตลาดเหมือนเดิมครับผมเลยแวะมาถ่าย วิวสวยๆให้พี่น้องได้ดูครับที่ประเทศเกาหลี วันนี้ออกมาหาตลาดครับผมมาทำธุระมาหาหมอครับผมมาหาซื้อยา มาหาฉีดยากันหนาวครับผมช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยครับอุณหภูมิติดลบ สิบเอ็ดจุดสอง ถ้าว่าถ้าเช้าหนาวจักน้อยนี่บ่าวนี้จะพา ไปท่องเที่ยวทั่วเกาหลีครับผมช่วงนี้ลมแรงมากและก็หนาวมาก วันนี้ออกมาตลาดก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ ว่าความงามที่ประเทศเกาหลีว่าวิวจะสวยขนาดไหนครับผม ไปกันเลยครับผม วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินที่ประเทศเกาหลีด้วยนะครับ เป็นตัวแทนน้องใหม่ครับผม เพิ่งจะเริ่มทำคลิปดีๆให้พี่น้อง การท่องเที่ยวหรือว่าการหาอยู่หากินการเป็นอยู่ที่ประเทศเกาหลีพาชมที่สวยๆ และก็ พาพี่น้องไปดูความแตกต่างที่ประเทศเกาหลีครับผมว่ามันเป็นอยู่ยังไง ลุยกันเลยนะครับผม ไปพี่น้อง พาชมความงามที่ประเทศเกาหลีช่วงนี้ก็ว่างามหรอกครับผมเพราะว่ามันเป็นหน้า หน้าหนาวครับผม นี่หิมะก็ยังขาวเต็มอยู่ ขนาดแดดเต็มฟ้านะครับนี่พี่น้อง เพราะใบไม้ก็ร่วงยังไม่ผลิใบเลยครับผมถ้าใบไม้ เปลี่ยนเปลี่ยนใบนี่สวยครับผมแถวนี้ แถวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับที่ประเทศเกาหลีเอาวิวสวยมาฝาก แต่ใบไม้มันร่วงหมด ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม แต่ก็เริ่มจูมเริ่มหยังดอก หมดเดือนนี้พวกเราพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ต้นสนที่ยัง คงควางมันให้พี่น้องได้เห็นอยู่ครับผม หมดเดือนนี้พวกละ ใบไม้ก็เริ่มจะผลิแล้วก็จะมีดอกไม้อะไร บ่าวนี้ถึงจะได้พาพี่น้องได้เชิญ เดินชมครับผม ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศแบบนี้มาให้ชม ก็เหลือแต่ต้นสนที่ยังชมความงามความสวยครับผม วิวทัศน์สวยๆ บ้านประเทศเกาหลีเขาก็เหมือนกับบ้านเราแหละครับ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ยายเรามาออกกำลังกายหน้าหนาวครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อยาย อาจุมมาเขาเรียกอาจุมมาครับภาษาเกาหลี ไปครับผม เราจะไปหาซื้อของ ที่ตลาดไว้จะกินช่วงหน้าหนาวครับ ว่ามีอะไรบ้างโอ้ต้นสน หรือว่าต้นคริสต์มาสนะครับผม บ้านเขาเอิ้นต้นคริสต์มาสครับ อ๋อ ที่นี่เขาเรียกต้นสนครับผม อู้ เย็นมากเลย อุณหภูมิช่วงนี้ติดลบตลอดนะครับ ต้นอะไรเหมือน ว่านหางจระเข้เลย ไม่รู้ว่าต้นอะไรครับนี่ สวยงามครับผม เกาหลีก็จะไม่วุ่นวายเท่าไหร่หรอก เหมือนบ้านเรารถราไม่ค่อยเยอะขนาดอยู่ในตลาดอยู่ในเมืองครับผม ส่วนมากเกาหลีเขาไม่ค่อยจะ ขี่รถตัวเองมาเที่ยวหรอก ส่วนมากเขาจะขี่แต่รถเมล์รถไฟฟ้าใต้ดินประมาณนี้ครับ เออหนาวพี่น้อง ฝั่งโน้นก็จะเป็นการไปท่องเที่ยวอีก ให้มัน เศร้าหนาวก็เด้อพี่น้องยังก่อยสิพาพี่น้องไปเที่ยวเนาะ ตรงนี้มันหนาวอยู่ มันมีหม่องไทย อ่ะ เดินทางเข้าไปในตลาดครับหลังจากที่เราไปชมสวนมาแล้ว รถลาในตลาดก็ไม่เยอะหรอกครับผม ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรานี่ถ้าอยู่ในตลาดนี่ เยอะครับ เกาหลีเขาไม่ค่อยจะ เอารถส่วนตัวมาใช้หรอก เปลืองน้ำมันครับผม โอ้ครับตลาดที่ไกล ต้องเดินไปอีกไกลครับ แต่ไม่รู้ว่าบ่าวนี้จะมาซื้ออะไรครับผม มากับทีมงานล่ะทีมงานไป ฉีดยาอยู่บ่าวนี้ก็เลยออกมาถ่ายคลิปถ่าครับผม ก็คือมากับแรงงานไทยเกาหลีด้วยกันเลยครับผมโรงงานมานี้มีอยู่หา มีอยู่เก้าคนเก้าหรือสิบคนเนี่ยครับ ส่วนมากวันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปแต่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แหละครับผม เออถ้าเป็นหน้าร้อนวันนี้ก็จะมีคลิป ถ่าย พาพี่น้องไปตกเบ็ดหาอยู่หากินครับผม ตลาดก็เงียบเหงาเถอะเนาะมื้อนี้ ไม่มีใครมาจับจ่ายตลาดเลยครับผม อุปกรณ์ มีหมดแล้วครับผม ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างครับ อู้หู เอา เดี๋ยวเราสิได้อีหยังก็จั่งค่อยว่ากันอีกเที่ยหนึ่งครับ ขออนุญาตเดินเข้าตลาดก่อนนะครับ เออไกลอยู่ครับผมระยะทาง เอาไปฮอดหมองฮอดวันกันครับว่าสิได้อีหยังเนาะ ร้านเวียดนาม นี่เป็นร้านเวียดนามนี่ ร้านเวียดนามครับผม เรามา ร้านเวียดนาม โอ้งามเลย โอ้ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเหรอ กุ้งแม่น้ำมั้งเนี่ย เอาไปย่างที่จะอร่อยนะ ร้านเวียดนามพูดอะ พูด พูดเนื้ออยู่นี่ก็มีเนี่ยเนื้อเศษเนื้ออะไรเนี่ย ถ้าคิดจะกินเนี่ย เนื้อลาบได้เลยต้นนี้
เนื้อดิ
เนื้อ ดีกว่าร้านพี่นนท์ร้านพี่นนท์ไม่มีดิ นี่กบเขียด ชิ้น เท่าแก่ใจดีแถมด้วย เท่าแก่เป็นคนเกาหลีด้วยถามเราว่านารามาสัน ว่า กัมพูเซียงวะ หัวหลอกกักกัก ว่าแพลตินัมคือกันว่าสิเขาว่า มันถามกูอย่างกูฟังไม่รู้เรื่องนะ
เอามาเยอะ
นี่ไม่เอากะเพรากับเพราเลย
ไม่มีอ่ะอยู่ไหน มีไหมนี่หาดูอยู่ไม่มี โอ้นี่นี่ใช่ไหม
ผักกระแยงตินี่ ใช่เลยนะ
นี่กะเพราอ่ะ เอากะเพรานี่หาดูอยู่ไม่เห็น
ผมว่าจะเอาคือกันไม่เห็น โอ้บักมี่ หรือว่าขนุนกล้วย ผักอย่างเนาะยังอะไรอย่างเนี่ย
น้องแซงกะเพราโย
กะเพรา없어 요.
นี่ 없어요
กะเพรา없어.
โอ้นาจริงๆโอดีโอดี
호라파 있어. 가 파 없어요.
เอ อ อาราโคราพาอบโซ
호라파
เนี่ย
อืมมีอะไร
ไม่มีเลย
없어.
คงก็ไม่ดี
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ทำไมจะไม่มีถามเขาตัว
อะไรนะ
민감 샀어. 사과 사 아니 박스 없어. 박스 지금 두 박스 있어. 안 팔아 내가. 우리 두 박스
มันมีเหรอ
두 박, 박스 팔아 하면 이만 오천 원. 그 꼬리 남아 팔아 하면 삼만 원.
อ๋อมันมีก็บ่เอา
그렇게.
เดี๋ยวไปหาซื้อแนวใหม่ครับ
자기야 사과도 샀어. 근데 사과 나 돈 안 받아. 그냥 줬어. 아이고 내가 땅 다음에 알았어. 다음에도.
นี่อะไร บักน้ำด้วย ไม่มีไม่มี
아니 다 똑같아. 얼마 자기 이거 얼마?
นาวนาวนาวขิงโอ้
육천 원.
ร้านอะไรแล้วนี่คือร้านเวียดนามครับ
육 천 원.
ร้านเวียดนามก็คล้ายๆกับร้านไทยครับ แม่ค้าคนคนสวย
감사 합니다.
ไป ไป เดินมาไปมาดอีกครับผม โอ้อันนี้เป็นอาหารทะเลเกาหลี
ปลา
ปลาหลดนี่นะที่เขาไปสิทธิ์
โอ้นี่นี่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ใช่ไหม
อยู่รถ รถรถรถ
รถยังเลยนี่ โอ้โหปลาช่อนยักษ์ ปลาช่อนหลายตัวนี้ นี่ละอยากไปรออยู่หนองหนองนั่นเป็นแบบนี้แหละ หนองที่เราจะไปตกเบ็ดอ่ะ อันนั้นปรากฏ
นี่ครับผม
ตลาดเมื่อเป็นตลาดนั้นก็เงียบเหงาเนี่ยครับผม ก็จะเดินไปหมาดครับไปหาซื้อ กาแฟกาแฟ หรือว่าอะไร ไว้กินหน้าหนาวครับผม ว่าจะซื้อกิมจิไปกินวะ นี่ กิมจิครับผม กิมจิทำสดๆใหม่ๆเลย
เอากิมจิเหรอ
อันนี้ก็เป็นร้านไทยอีกร้านหนึ่งครับ ร้านไทยแต่คนเวียดนามมาขายมีแต่อาหารเวียดนามนี่ร้านเวียดนามเหมือนกัน เวียดนามกับไทยคล้ายๆกันนะ ไป นี่ไงขนมปังไม่เอาหรอ
เอาเจ้าเอา
ผมพูดแล้ว
แต่อันนี้ได้คลิปเดียว
มันค่อยมี ว่าจะซื้ออะไรอีกหลายอย่างอยู่ ไม่ใช่ตลาดนัดก็จะประมาณนี้ โอ้ กับข้าวอะไรคนมุงเยอะแยะเลย นั่นน่ะไปถ่ายไหม โอ้นี่ ไม้ละพัน
ใช่ไหม
นี่ละอากาศหนาวหนาวเกาหลีเขาชอบกิน มีน้ำซุปให้สดด้วยเนี่ยแซ่บๆ ไปครับผมเข้าไปในหมาดกันเออเข้าไปในห้างเนี่ย โอ้โหเขาเยอะแยะเลยครับผม ขออนุญาตเรียกซื้อของกันนะครับแวะกินอาหารเกาหลีกัน
เนี่ย ฮันกี้ออลมา
만 원, 만 원.
เน่
เออทูเกทูเก
ทูเก
포장.
เน่
อันนี้อันนี้นี่นี่
นี่ย เน่
นี่
그럼 만 원짜리 하나 뭐.
เน่
มาโคตรจังเลย
이거 가 같이
그래, 같이 줄게.
เน่
아.
อ่า
เอาซุปไหมสักถ้วยหนึ่งเด็ด
เอาไหม อันเออมันสดน้ำร้อนกันเลยตัว อันนี้
이거 얼마?
พันซะหน่อย
팔천 원, 팔천 원.
네, 한 개.
อ่า
그래, 한 개 팔천 원.
เอ๊ะ
네, 한 개.
เอากับข้าวเริ่มมาส่งแล้ว อ่ะ นี่คือกิมจิ นี่อาหารเกาหลีมื้อนี้เขาพาพี่น้องกินอาหารเกาหลีเด้อ ว่ามันสิรสชาติที่ออกมาแซ่บขนาดไหนครับผม มาตลาดทั้งทีเราต้องกินอาหารเกาหลี แล้วแม่ค้ามันกำลังตักอยู่ โอ้ร้านนี้คือว่างเถอะ
ที่ร้านเลยครับ
เนาะ คุณเฮ็ดใหม่ๆเด้
เด็ดเลยครับ มากระเป๋านี้ นั่งกินในร้านเลยครับ
โอ้
ครับ
นี่ไงที่ที่ไอ้เสียมันถามหาไหม
ไหน
เนี่ยที่ว่า
ไหนหน้ากากหมู
มันบอก เออ
อ่า
ทำไมไม่มาซื้อร้านนี้ไปย่างเลยนี่
นี่ หน้ากากหมู
เออ
อืม
หน้ากากหมูแบบเขาเลาะให้มันว่า
นี่ครับนี้มา นั่งกินในร้านเลยครับ
โอ้นี่จะบ่บ่บ่อิ่มเขามาเติมเอาได้ครับ เนาะ
อยู่
โอ้เอา อืม เอาเขาเสียงเขาจะสั่งครับเดี๋ยวเขาไปกิน ในร้านอีกเที่ยนึงครับผม แซ่บๆไปเลยพับพับ ซีซี อย่างฮันกี้พับพับ
밥 세 개.
เนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาทีละอันก็ได้ บรรยากาศเอา
ไปสั่งอีกก็ได้ข้าวอ่ะ
เออ รออะไรเอาเหมือนหรือมั้ง
ยัง
ใส่พริกเผา เพิ่มรสชาติ
ไม่รอ
ปลาแดกหน่อยคนวะ
ฮะ
ทำไมไม่มีพริกอ่ะ
อืม
ฮะ
นี่มาแล้ว
พริกพริกเป็นลูกนะ
นะครับมาแล้วครับเมนู นี่ครับซามิดาครับผม
พริกที่ว่าเป็นลูกไม่มีอะไรข้างนอก
นี่ครับ
แซ่บแซ่บ
แซ่บครับนี่ครับลวก
เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อน
นี่ครับ ข้าวครับผมนี่ครับ นี่เรียกอะไรเนี่ยเนี่ยบอกนี้เรียกอะไร
น้ำซุปแล้วเนี่ย
น้ำซุปบ่ นี่ครับกิมจิ
ต้มส้มแซ่บเกาหลีเหรอ
อันนี้ คอหมูต้มครับผมเปื่อยๆครับผม เป็นตาแซ่บเนาะมาทานด้วยกันครับ
เกียร์ สายเค็ม
ยอดเลย
ปลาจอมเกาหลีก็มีเด้อ
เออลืมพูดเนาะ
ปลาจอมเกาหลี มาอยู่ที่เกาหลีเราก็ต้องกินกับข้าวเกาหลีนะ
อีกอีกอันหนึ่งเดี๋ยวมา
อืม กิมจิ
อืม ใส่อันนี้อันเดียวกัน อันเดียวพอ
อืมจ้า
อืม
พริกกันแบบนี้ไม่มีเลย
ไม่มี
ข้างนอกไปดูแล้วเหรอ
โน้ตรวจ
ถ้ามีก็เอามาให้แล้วนะ
อืม แซ่บป่ะเผ็ด
อืม
แซ่บป่ะ
อืม
อืม
อืม อืม
แซ่บมากครับผมมาเนี่ยครับกิมจิอืมอย่างแซ่บเลยครับผม
เออ
อืม
มาถึงเกาหลีต้องกินอาหารเกาหลีครับ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวแป๊บหนึ่งครับผม
들이 덮은 일 위를 화목한 가족으로 꼽았고 이 위는
แถวนี้ยังขาวโบ๊ะอยู่ อืม
꿈이나 삶의 목표를 이루는 것이라고 꼽았습니다. 자, 그렇다면 이런 초등학생들은요, 삼 위를 또 뭘로 꼽았겠습니까?
สุดยอดสุดยอด
네.
ตกทำไมมืด
<laughs> 일, 이 위를 네, 힌트 삼아서 유추해 보시기 바랄게요.
จัง ไม่สะอาดเลย
삼 위 뭘까요? 일 번 용돈 많이 받기, 이 번 몸이 건강한 것.
โอ้ คนน่ะ
정답 아시는 분들 짧은 글 오십 원, 긴 글 백 원의 정보 이용료 있는
ฝั่งนี้ยังขาวโบ๊ะอยู่ไม่ละลายเลยครับฝั่งโรงงาน
샵 공삼구 번으로 정답 문자 보내주시기 바라겠습니다. 이번 노래는 세기 씨가 소개해 주시겠어요?
อ้าวถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับผม บรรยากาศการไปเที่ยวตลาดวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง เก็บภาพมุมสูง สวยๆที่ประเทศเกาหลีมาฝากเหมือนเดิมครับผม นู่น นี่คือหมู่บ้านที่บ่าวนี้อยู่ครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่โซนภูเขาครับผมส่วนมากที่เกาหลีก็จะมีแต่ภูเขา นี่ หิมะก็ยังละลายไม่ละลาย อันนี้คือ ไม่ละลายนะครับ นี่คือเอายา หรือเขาเรียกอะไรของเขาที่เกาหลี อ๋อ เป็นไงบ้างครับพี่น้อง สวยงามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวนี่ด้วยครับผมขอบคุณครับ